ตอนนี้นะคะก็ประมาณ 10 โมงกว่าเราออกจากซัปโปโรแล้ว เรากำลังมุ่งหน้าไปสนามบินชินชิโตเซะเพื่อ กลับโตเกียวค่ะ เดี๋ยวเราจะเอารถไปคืนก่อนนะ ตอนนี้ก็ตอนแรกฝนตก ตอนนี้กลายเป็นหิมะไปแล้วค่ะ มองเห็นไหมคะ กลายเป็นหิมะร่วงกราวเลยค่ะ มองไม่เห็นอ่ะป๊าป๊าทำไงดีคะ แสงมันจ้า
อ๋อดูกับรถคันดำนะ
ฮะดูจากรถคันดำว่ามีหิมะร่วงร่วงขาวๆลงมา แล้วหิมะมันเป็นก้อนๆด้วยเนอะป๊าป๊ามันไม่เป็นฝอยอะเห็นไหม
มันเป็นหิมะผสมฝนนะ
เนี่ยดูที่กระจกก็ได้ค่ะ มันแปะมาเป็นน้ำแข็งตกลงมาเป็นน้ำแข็งเห็นไหม ป๊าป๊าถ่ายให้หน่อย
อืม
ชี้ให้หน่อย อ๋อมันทั้งเปียกแล้วเป็นก้อนไงเอาตกลงมาอุ้ยตายแล้วเปียกเปียกเปียก มันเปียกนะคะเอามือไป <laughs> นึกว่ามันจะเป็นฝอยๆจากที่ซัปโปโรไปสนามบินชินชิโตเซะก็ประมาณ 50 กิโลค่ะ ก็ประมาณชั่วโมงนึงเนาะ โอเค คราวหน้ามีโอกาสจะมาใหม่ไหมคะซัปโปโร
ไม่ค่ะ
เอามาสิเผื่อมาตอนหิมะทุ่มท่วมไงมาดูเทศกาลหิมะตอนเดือนกุมภา
เอาละค่ะ
เอาไว้น้องพิมพ์โตก่อนมาอีกทีดีไหมคะ
ค่ะ
โอ้โหก้อนใหญ่มากเลยอ่ะใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ก้อนๆเลยดูข้างๆนี่ขาวหัวไปหมด ก้อนมันใหญ่มากเลยนะเป็นก้อนกลมๆแบบ ที่แต่ละอ่านมามีคนบอกว่ามันใหญ่เหมือนเหรียญ10 บาทแต่จริงๆก็ยังงงว่าหิมะอะไรมันใหญ่อย่างนั้นเนี่ยเป็นแบบนี้จริงๆ
เออมันเหมือนของที่ตกหล่นมาจากท้องฟ้านะ
ใช่ใช่เป็นก้อนๆก้อนๆนะ
มันไม่เหมือนหิมะที่เราเคยเห็นนะครับ
bye bye รถเราแล้วค่ะ
มันคือเรียบร้อยนะคะ
ใช้มา 5 วันใช่คือเรียบร้อย
ปลอดภัยดีไหมคะ
มีน้ำแข็งเกาะตามหนาวมากเลยพอจะกลับเราก็ฝุ่น
แม่พ่นควันมาดิ
น้องพิมมาพ่นควันแล้วน้องพิม
<laughs>
นี่เราหิมะกระหน่ำโปรดดูโปรดดู
ไปเล่นหิมะกันจิ๋ว
เดี๋ยว wait inside ก่อนเอาของเข้าไปก่อนไหมคะ
<laughs> นี่มาให้ดูว่าหิมะมันก้อนใหญ่มากมาตรงนี้มาตรงนี้ลูกมาตรงนี้
มันก็ใหญ่แค่ไหนล่ะคะ โอ๊ย
นี่มาตรงนี้มาตรงนี้เจียวหยุดมาอยู่ไปไหนมาตรงนี้ ไปไหนเจียว ไปไหนอ่ะจะให้ดูหิมะมันก้อนใหญ่มากดูที่เสื้อผ้านี่มันไม่เหมือนวันแรกหนูเห็นนะลูก
เหรอ
ฮะ
เออ
เอาไหมลุย
อย่าเปิดอย่าเปิดไม่เอา ทำไมมันหนาวขนาด นี้นะ
อะไร
อย่าเปิดประตู
ยิ้มให้แม่หน่อยค่ะหนึ่งสอง
หิมะฝนเกิดตกขึ้นค่ะหิมะฝนค่ะ
เนี่ยเดี๋ยวหาให้ดูลูก
นี่ต้องเอาที่แขนเพราะว่าถ้าโดนมือปุ๊บ
มันจะ เนี่ยจะเป็นก้อนใหญ่ๆมาเลยนะ
มันจะละลายถึงแม้ตกใส่เสื้อก็ละลายเลยเพราะว่าปกติถ้าหิมะเบาๆอ่ะตกมาปุ๊บมันจะอยู่คงนานใช่ไหม
ละลาย
bye bye ฮอกไกโดแล้วนะเด็กจิ๋ว
ฮอกไกโดขอ
bye bye ฮอกไกโดไปกับหิมะ
กลับ โหย
จะไม่เจอหิมะแล้วนะคะ
เราจะไปโตเกียวไม่มีหิมะแล้วนะคะวันนี้จะสุดท้ายแล้วสั่งลาหิมะเร็ว bye bye หิมะ
อะไรนะ ทำไมโตเกียวไม่มีแล้วอ่ะ
ไม่มีแล้วค่ะ
ไม่มีโตเกียวมันจะอุ่นๆดูดิ หูตกมาปัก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 เลยดู ดูดิป๊าป๊าเหมือนน้ำแข็งใสมะลองไว้นานๆเอาไปใส่ น้ำหวานกินได้
ที่ผมแคมมันก็มี
นะ
<laughs>
อ่ะโอเคไปขึ้นรถดีกว่า
โอ้โหเด็กจิ๋ว นี่เรากลับทันก่อนพายุหิมะจะถล่มเมืองจริงด้วย ดูดิ ตกหนักเลยเนาะ
อืม
ถ้าเราอยู่ต่อดูดิสภาพเรามันเป็นแบบนี้จิ๋วไว้
อือหือ รับไม่ได้ค่ะรับไม่ได้
เนี่ยเพิ่งตกมาประมาณชั่วโมงเองนะเนี่ย
นี่คือชั่วโมงเดียวนะคะท่านผู้ชมที่เห็นนะคะ
ใหญ่มาก้อมจะใหญ่ๆเห็นไหมลูกเนาะ เนี่ยดูบนท้องฟ้านะดูบนท้องฟ้านะ
จริงๆเราตกไม่ถึงชั่วโมงด้วยนะคะเนี่ย
กินอะไรอยู่คะ
ชิโร่โคอิบิโตะค่ะ
นี่ถามจริงรสชาติเหมือนที่หนูไปทำเองไหมลูก
ทำไมรู้สึกว่าที่ทำเองอร่อยกว่า
เหรอ <laughs>
นี่เดี๋ยวเราฝากกระเป๋าไว้ที่ล็อกเกอร์แล้วเราจะไปเที่ยวโดราเอมอนก่อนแล้วเราค่อยกลับมาใช่ไหม
ได้ไหมคะ
อัดแน่นเต็มเปี่ยมเดี๋ยวลองก่อนนะคะ โอ้ นี่ไงแล้วเขาก็ ได้แต่ต้องใช้ตัวกดนิดนึงอันนี้ก็หยอดไปนะคะ600 เยนค่ะ
200 บาท
เพื่อที่จะไปเล่นโดราเอมอนค่ะ เราก็ปิดแล้วก็ล็อกค่ะ โอเค มันจะระเบิดออกมาไหมนะ
เฮ้ยดูประตูมันแต่งๆอะค่ะมน
<laughs> ช่วยระเบิดดัง
เนี่ยมันเพเยอออกมาเห็นไหม
ฮะ
เพเยอออกมาแล้ว
ใช่แต่มันล็อกแล้วนะคะตอนนี้อยู่ในสนามบินชิโตเซะ โหของขายเยอะมาก <laughs> ลอยเพียบเลยแบบป๋า ลอยแบบโปเตโต้ฟาร์มอย่างเยอะค่ะ
ถึงแล้วค่ะมูลใช่นี้ปะคะ
ใช่นี่เราต้องเดินไปทางนี้ก่อนค่ะอันนี้เป็นแค่บอกว่าตรงไปค่ะ
ไปเด็กจิ๋วไปเลยค่ะ ครับมันมีป้ายพวก Sanrio อะไรพวกนี้คืออะไรคะ
เป็นสมายโร ตอนนี้อยู่หน้าร้าน Hello Kitty เป็นร้าน Sanrio ขายพวกของคิตตี้ Sanrio ต่างๆ มีไข่โคเดตามะด้วย
จะจิ้มเขย่าได้อุ้ย ปลาเจียวพาไปด้วยค่ะมีอะไรน่าสนใจไหมครับ
อันนี้เป็นคิตตี้ขยับได้นะคะ
ตัวนี้ก่อนก็ได้ไหม ปลาหมึก
ของจริงของปลอมใช่มั้ย
จริง เอาไว้กินเนี่ยปลาหมึกสูงเท่าจิ๋วเลย เออยังเตี้ยกว่าจิ๋ว
โอ้จริงเหรอ
ปลาหมึก ยาวถึงนี่เลย
เอาไปเลยค่ะไปเลยค่ะ
เฮ้ยจริงเหรอ
จริงจริง
อันเท่าไหร่อะคะ แม่น่าจะเป็นเหมือนคล้ายๆเป็นแป้งอะแล้วมีถั่วแดงข้างในอะค่ะ น่ารักเนาะ อันนี้เป็นคิตตี้หมดเลยเป็นลูกอมคิตตี้ค่ะ อุ้ยมีอมยิ้มคิตตี้ด้วยน้องพริม
อืม
เอ้ยทำไมมันมาเป็นฝูงอะคะ อ๋อเขาขายทีเป็นช่อ 1 2 3 4 5อันน่ะ หน้าเบี้ยวด้วย อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้มันอยู่ที่ซองข้างใน
อ๋อ
ไม่มีหน้าเป็นขาวๆเฉยๆ
มีคุกกี้คิตตี้ต่าง
คิตตี้อ๋อที่เขาที่แล้วอ่ะแม่ซื้ออันนึงนะเป็นคิตตี้แล้วฝากพี่โอซื้อด้วยเป็นคุกกี้ที่อร่อยมากเลยเป็นลายคิตตี้แต่คุณแม่จำไม่ได้แล้วทำไงดีคะ
ๆจริงเหรอ ไม่ต้องหรอกครับปัง
จริงเหรอไม่ต้องเลยอย่างเงี้ยเหรอ
อะไรครับคืออะไรครับ
มันเหมือนไว้เกาะโต๊ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะไว้เกาะเงี้ย
อ๋อ
มีตั้งหลายตัวน่ารักจังเลยตัวเท่าไหร่อ่ะดู
มีเทโรด้วยนะครับมันนะ
เดี๋ยวดูก่อนค่ะ ตัวละ700เอ้ย750 เยนค่ะโล
น่ารักไหม
มันแต่หน้ามันก็เบี้ยวไงไม่รู้ว่าเอาตัวนู้นดีกว่าตัวนู้นหน้า
ตัวล่างก็มี
ไม่เบี้ยวตัวเนี้ย มันก็หัวเบี้ยวอยู่ดีอ่ะ
มีกุเดตามะด้วยนะ
กูเดตามะไม่เอามันเกาะกูเดตามะมันก็เกาะได้เกาะแบบนี้
อืม
เกาะขอบโต๊ะอะค่ะ
ไม่เอาใช่ไหม
<laughs> ไม่เอามันจะไปเกาะอะไรค่ะ
ไม่ค่อยน่ารักนะ
ไม่น่ารักค่ะก็ทางจะแพงด้วยนะ มีอะไรอีกบ้าง มีแค่นี้
นี่มาทำอะไรครับมึง
ตุ๊กตาเฉยๆนี่ talking อ๋อมันพูดได้ค่ะ
เหรอ กุเดตามะนะ
พูดได้ <laughs> ใช่ พูดยังไงอ่ะ อาจจะต้องกดอ๋อกด record ตรงมือแล้วกด play ตรงข้างขวา
อืม
นะ
ผมว่ากระเป๋า ไม่ไหวนะ
เขาบอกคุณเดตมะนิ่มมาก มีรองเท้าใส่ในบ้าน ของสนุปปี้ไม่ได้นะคะค่ะ
นี่ครับมึงเห็นที่เกาะหลายคนถ่ายหรือเปล่า
อ๋อเขาเอาไว้เกาะไหล่
<laughs> นี่มีคนเดตามะเกาะหลายคนนั้นด้วยเพราะมันไม่ได้ติดขนาดนี้ครับต้องแปะอะไรสักอย่างมั้ง
ไม่เขาติดเล
แม่ซื้อปลาหมึกอย่างเดียวฮะ
ใช่ค่ะ อันนี้เท่าไหร่อ่ะ50 60เดี๋ยวเราไปโดราเอมอนวากุวากุก่อนโดราเอมอนสกายพาร์คนะคะ นี่คือร้านร้อยเดี๋ยวกลับมานะ